อุณหภูมิเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้รถได้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยเป็นสาเหตุหลักเลย ตรงนี้แหละที่มันจะช่วยบ่งบอกเราได้ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราควรจะขับแบบเต็มกำลังของเครื่องยนต์ได้ที่ 5,500 มันจะเกิดอะไรขึ้น สำหรับ MOTOLINK นะครับก็คือ Multi Function Display นะครับที่รวบรวมการแสดงผลต่างๆ ไว้ในตัวเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิเครื่องยนต์โวลต์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รอบเครื่อง และที่สำคัญนั่นก็คือตำแหน่งของเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ manual หรือรถเกียร์ออโต้นะครับ เจ้า MOTOLINK เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรต้องตามมาเลยครับผม สำหรับรถที่ standard เนี่ยส่วนใหญ่เลยนะ จะไม่มีบอกอุณหภูมิของเครื่องยนต์อุณหภูมิเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้รถได้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยเป็นสาเหตุหลักเลย สาเหตุมาจากอะไรบ้าง 1 เราขับใช้งานแบบยาวเกินไป 2 ก็คือเราอาจจะทำการ modify มาแล้วอุณหภูมิมันสูงทำให้วัตถุพวกลูกสูบอะมันขยายตัว พอมันขยายตัวเนี่ยรถเราก็ ลูกกระเบรกก็คือลูกติดเนี่ยทีนี้เนี่ยเราเลย นำขึ้นมาแสดงผลทำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าอุณหภูมิอ่ะมันเยอะนะ มันสูงขึ้นแล้วนะ เราก็ต้องดูอาศัยการดูผ่านมอนิเตอร์อย่าง MOTOLINK อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเราได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสาธิตเลยลองเปิดเครื่องก่อน นี่ผมทำการติดตั้งเรียบร้อยละ on switch ปุ๊บ นี่มันแนะนำว่าอยู่ตอนนี้อยู่โหมด2ตอนนี้อุณหภูมิ 59 องศาใช่ไหม เนี่ย ค่าสามารถแสดงได้ถึง100ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ200 องศาเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ200 องศาเลย อุณหภูมิเครื่องยนต์ มันอย่างเวฟคันนี้120 องศาขับแบบสูงสุดเลยประมาณสัก120 องศา แล้วก็ถ้าทำการ modify มาก็มันอาจจะสูงกว่านี้แต่
อืม
พอผมรู้ว่าแบบสัก120 กว่าองศาเนี่ยผมไม่กล้าซัดละผมก็จะขับช้าๆลงมาเพื่อให้เครื่องมันให้มันเย็นตัวลง เดี๋ยว
หลักๆคือไม่ต้องป้องกันเครื่องเราพังไม่โดนน็อกใช่ไหม
ใช่ป้องกันเครื่องเราพังใช่ป้องกันแบบเฮ้ยบางทีลูกมันเบรกหรือเปล่าเดี๋ยวโอกาสสึกหรอมันเยอะแล้วซ่อมเนี่ยเสียเงินหลายบาทนะ
อืม ใช่
<laughs> เสียเงินหลายบาทเนี่ยสำคัญตรงนี้สำคัญเลย
โอ้โหอันนี้แค่จอดทิ้งไว้นะ
อันนี้จอดทิ้งไว้แป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วเนี่ยอย่างขับออกไปหน้าปากซอยนะแป๊บเดียวก็80-90 องศาละ อุณหภูมิ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำเลยไม่ใช่ว่า เราสตาร์ทปุ๊บเนี่ยไม่ควรจะซัดตรงนี้แหละที่มันจะช่วยบ่งบอกเราได้ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราควรจะขับแบบเต็มกำลังของเครื่องยนต์ได้ไม่ใช่มาปุ๊บ on switch ปุ๊บขับออกไปแล้วเราเพื่อนๆก็แบบ ไปขับแบบเร็วเลยอย่างเงี้ยมันก็ เครื่องยนต์มันยังไม่เข้าที่เข้าทางลูกสูบมันยังไม่ขยายตัวอันนี้ก็จำเป็นอุณหภูมิทำงานเครื่องยนต์นะก็ควรจะอยู่ประมาณสัก
อืม
90 องศาขึ้นไปทุกอย่างมันเข้าที่ละเข้าที่เข้าทางละ
อืม
น้ำมันเครื่องมันขึ้นเต็มระบบละอันนี้ก็จำเป็นนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างของฟังก์ชันเกี่ยวกับอุณหภูมิครับผม
โอเค
ขออนุญาตดับเครื่องก่อน เรารถใหม่ๆเนี่ยแบตเตอรี่ค่าความสมบูรณ์ของมันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 12 โวลต์โดยเฉลี่ยเนาะถึง 12 กว่าเลยเราสามารถไว้ดูประสิทธิภาพของระบบไฟในรถเราได้เช่น
อืม
เมื่อเราทำการ on switch มาเนี่ย มันก็จะแสดงผลค่าแบตเตอรี่โดยตรงที่ยังไม่ได้ถูกเอาไปเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นปั๊มติ๊กหรือว่าหัวฉีดหรือว่าคอยก็ตามแต่หรือว่าไฟหน้าไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้ว่า
อืม
standard นะแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยเนี่ยโวลต์มันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วพอเราใช้ไปสักพักเนี่ยเฮ้ยโวลต์มันเริ่มตกลงมาเนี่ยทำให้เราสามารถทราบได้ว่า แบตมันเริ่มจะอายุมันเริ่มน้อยลงแล้วนะมันเริ่มจะเสื่อมแล้วนะอย่างตอนเนี้ยพอเปิด on switch ปุ๊บอยู่ที่ประมาณ10 11.6 11.7แล้วพอเราทำการสตาร์ท เห็นไหมเมื่อกี้มันจะแวบลงไปเพราะว่าไฟมันถูกไปเลี้ยงไดสตาร์ท ทีนี้นะถ้าโวลต์มันต่ำอ่ะ มันก็จะสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ติดจนมันสตาร์ทไม่ติดในที่สุดเพราะว่าแบตเตอรี่เรามันไม่ดีละ สังเกตว่ารถที่เดินเบาอ่ะแล้วรอบเครื่องมันต่ำอ่ะ ระบบไฟอ่ะจะยังชาร์จได้น้อยมาก โวลต์ก็จะไม่ค่อยขึ้นแต่พอเราเข้ามาซูมดู เนี่ยพอเราทำการเร่งเห็นไหมโวลต์มันก็จะมากขึ้น เป็น 13 กว่าเลยนี่คือระบบไฟชาร์จทำงานปกติ ตัวนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ถ้าไม่ปกติมันจะเป็นประมาณไหนครับ
ไม่ปกติ โวลต์ไม่ขึ้นโวลต์ขึ้นน้อยเช่นเนี่ยเราเร่ง
อืม
โวลต์ไม่ขึ้น อยู่ประมาณ 12 สุดท้ายแล้วอ่ะแบตเตอรี่คุณก็จะหมดไปอัตโนมัติเพราะว่าอะไรไฟชาร์จคุณมีปัญหาหรือมันสามารถบ่งบอกอีกนะว่าปั๊มติ๊กคุณอ่ะ กินไฟเยอะบางคนอ่ะเปลี่ยนปั๊มติ๊กแต่งมาเคยเห็นใช่ไหมมันมีปั๊มติ๊กแต่งแล้วทำไมเอ๊ะกินไฟเยอะจังทำไมแบบเอ้ยมันสามารถทำให้แบตเตอรี่คุณเสื่อมไวขึ้นได้ถ้าปั๊มติ๊กมีปัญหา
อืม
เนี่ยอย่างเนี้ยพอ ระบบไฟชาร์จมันทำงานสมบูรณ์โวลต์มันก็จะมากกว่า 12 ขึ้นไปถึง 13 กว่าเลยด้วยซ้ำอันนี้คือมันก็จะบ่งบอกได้ว่าแบตเตอรี่ของผมอ่ะหรือว่าของเพื่อนๆเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่ ฟังก์ชันวัดรอบก็คือหรือ RPM นั่นเองฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันพระเอกที่ผมภูมิใจนำเสนอสำหรับรถขนาดเล็กอย่างเช่นเวฟหรือว่ารถ automatic ต่างๆเนี่ยที่เดิมโรงงานมาเนี่ยจะไม่มีไมล์วัดรอบอย่าง Exciter หรือว่า Big Bike เนี่ยเขาก็จะมีไมล์วัดรอบถูกไหม มันสำคัญยังไง มันเป็นฟังก์ชันเรียกว่าเป็นฟังก์ชันแบบพิเศษสนุกสนุกมากกว่า มันบอกเราได้เลยว่าตอนนี้ รอบเครื่องเราอยู่กี่พันรอบ สมมุติว่าคันนี้ผมเปิดไว้ 1,500 รอบ ผมใช้ถึงไหม ถ้าผมใช้ไม่ถึงเพราะอะไร เพราะว่ารอบกำลังเครื่องผมไม่ถึง มันก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปิดรอบสูงๆใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งก็คือมันช่วย save เรา save การขับขี่ของเราด้วยว่าไม่ควรจะใช้รอบสูงเกินไป มันมีฟังก์ชันพิเศษอยู่ในนี้อีกอันหนึ่ง ที่ซ่อนเกี่ยวกับ RPM หรือว่ารอบเครื่องเนี่ยก็คือ Shift light Shift light นี่น้อยนะ น้อยนะที่เราจะเห็นใน product อื่นๆ แต่ ECU Shop มี MOTOLINK มีมา ก็ยกตัวอย่าง เอาฟังก์ชัน RPM เดี๋ยวผมกดอีกทีนึงณตอนเนี้ย นี่คือ 13 12 เนี่ยก็คือ 1,200 รอบ มันจะเป็นเลข 2 หลักนะเพื่อนๆ
ร้อยเข้าไป
เห็นไหม ฮะ
คูณร้อยเข้าไป
ก็ใช่คูณร้อยเข้าไป ตัวนี้ก็จะเขียนไว้อยู่ว่า RPM คูณร้อยอย่าง 12 13 เนี่ยก็คูณร้อยก็เป็นประมาณ 1,200 ใช่ไหม1,200 1,300 รอบสูงสุด มันก็จะวิ่ง ไม่ต้องกลัวนะว่ามัน delay เพราะมัน real time มาจากกล่อง ECU หลักของเครื่องยนต์เลย หรือถ้าเพื่อนๆใส่กล่องFullstand next เข้าไป มันก็จะดึงข้อมูลของ Fullstand next ขึ้นมาแสดงผลตรงนี้เลย ก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหน่วงหรือเปล่า มันจะช้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ตรงหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงตรง1,000,000%อันนี้ confirm เลย แล้วก็มาพูดถึงไอ้ฟังก์ชัน Shift light เอาเลยนะ เอาเลยนะ
มีไหมสับ
วิธีการตั้ง Shift light Shift light ก็คือการตั้งรอบเพื่อบอก เกียร์ เช่นผมจะสับเกียร์ที่ 8,500 รอบผมยกตัวอย่างกด ค้างไว้ ประมาณ 15 วินาที ตัว S ขึ้นเรียบร้อย ตอนนี้ตั้งไว้ที่ 8,500 งั้นผมตั้งไว้ที่เดี๋ยวเอารอบต่ำๆดีกว่า เดี๋ยว มันสามารถตั้งสูงสุดได้ถึง 20,000 รอบ เรากด ค้างไว้ มันจะเลขมันจะวิ่งนะเพื่อนๆ มันก็จะ run ไปเรื่อยๆ 16,000 17,000 18,000 9แล้วมันจะกลับมาที่0แต่ มันจะเริ่มอีกทีที่ 4,000 รอบ ตั้งได้ต่ำสุดก็คือ 4,000 รอบนะผมตั้งไว้ที่ 5,500 เดี๋ยวเรา ลองมาดูว่าที่ 5,500 มันจะเกิดอะไรขึ้น เอาอีกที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  ก็คือการเตือนให้เราเปลี่ยนเกียร์ เคยเห็นพวก เขาเรียกอะไรล่ะหน้าปัดดิจิตอลไหมพวก shift light อ่ะที่สมัยก่อนสำหรับรถยนต์อ่ะจะอันใหญ่มากเลย แล้วก็เมื่อเราตั้งให้รอบถึงประมาณเนี้ยแล้วให้ไฟกระพริบนะมันแจ้งเตือนเรานะ ก็อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันสว่างด้วยบอกตรงว่าสว่างด้วย อันนี้เจ๋งผมว่าเจ๋ง สำหรับอย่างรถแข่งใช่ไหมอย่างพวกรถวิบากรถ circuit หรือว่ารถ drag ที่แข่งกันในสนามแข่งจริงๆเนี่ยมันมีความจำเป็นมากเพราะว่าเราไม่สามารถฟังเสียงอย่างเดียวได้ ในกรณีที่นักแข่งไม่ได้มีประสบการณ์สูงมากเนี่ยก็จะไม่รู้ไม่มีทางรู้ได้เลยไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ตอนนี้รอบเครื่องเท่าไหร่แล้วทำได้แค่ความรู้สึกให้มันใกล้เคียงกับความเคยชินแต่ถ้าคุณอยากต้องการความแม่นยำอ่ะอันนี้จำเป็น ฟังก์ชัน Shift light เนี่ยถือว่าเป็นฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษที่เราทำไว้อยู่ใน MOTOLINK ครับผม ฟังก์ชันพิเศษที่ ไม่พูดถึงเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าเป็นฟังก์ชันที่ หลายคนต้องการมากที่สุดเลยผมว่านะก็คือฟังก์ชันบอกเกียร์บอกตำแหน่งเกียร์สำหรับรถที่มีเซ็นเซอร์ speed เข้าเช่นยกตัวอย่างพวก CRF CBR PCX หรือว่า ADV ที่เป็นรถออโต้ก็สามารถบอกเกียร์ ratio หรืออัตราทดของเกียร์ได้ยกตัวอย่างแล้วกันที่เป็นรถคลาสกลางถึงคลาสบิ๊กไบค์เนี่ยก็ จะไม่มีตำแหน่งเกียร์บอก เราก็สามารถติดเจ้า MOTOLINK ไปได้ จะมีข้อแม้หน่อยก็คืออย่างเวฟตระกูลเวฟเนี่ยมันไม่มีเซ็นเซอร์ speed หรือเซ็นเซอร์ความเร็วของล้อเนี่ยเข้าไปที่กล่อง ECU หลักเดิม ก็เราก็เลยไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นั่นเองแต่รุ่นอื่นๆรถออโต้เนี่ยไม่มีเกียร์ถูกไหมแต่เขามีอัตราทดของเขาก็คือระบบ CHAM ที่เพื่อนๆหลายๆคนรู้จักอยู่แล้ว ตรงนี้แหละมันก็สามารถบอกได้ว่าเมื่อเราทำการเปลี่ยนชามไล่ชามไล่ข้างเนี่ย รถเราวิ่งดีอัตราทดเรามันเป็นเท่าไหร่เราสามารถใช้ตัว MOTOLINK เนี่ยบอกอัตราทดได้ครับผม สำหรับฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นเฉพาะ เป็นฟังก์ชันเฉพาะของผู้ที่ทำการติดตั้งกล่อง Fullstand next เท่านั้นนะผมย้ำว่าเท่านั้นถ้ากล่องเดิมเนี่ยก็จะอดใช้ฟังก์ชันนี้ไปก็คือฟังก์ชันเปลี่ยนโหมดบนรีโมทตัวนี้เลยมันก็ทำหน้าที่เป็นรีโมทในตัวได้นะก็คือ สามารถเปลี่ยนโหมดของเครื่องยนต์ในกล่อง Fullstand next เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเลยก็คือ ทำการกดค้าง 6 วินาทีจะเป็นการเปลี่ยนโหมดของเครื่องยนต์ เดี๋ยว 1 2 3 4 5 6 นับช้าไปหน่อย ตอนนี้อยู่โหมด 2 ผมกด 1 ทีจะเป็นโหมด 0 เห็นไหมกดอีกทีหนึ่งเป็นโหมด 1 กดอีกทีหนึ่งเป็นโหมด 2 แล้วก็ปล่อยค้างไว้ตอนนี้เครื่องยนต์กล่องก็จะสั่งให้โหมด 2 เข้ามาแทนที่ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษตรงที่ว่า ต่อให้ เพื่อนๆที่มีกล่อง Fullstand next อยู่แล้ว เราจะทำการเปลี่ยนโหมดแบบไม่จอดรถทำยังไงไม่แนะนำให้ควักมือถือออกมาเปลี่ยนโหมดณตอนนั้นใช่ไหมเราก็ทำการ ติดตั้งเจ้า MOTOLINK เข้าไปเพื่อสามารถเปลี่ยนโหมดได้ในขณะขับขี่เลย บางทีเราเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อยากจะเปลี่ยน feeling ในการขับเล็กน้อยบนท้องถนน เราก็สามารถกดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องทำการจอดรถตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันพิเศษสำหรับผู้ที่ตั้งเจ้ากล่อง Fullstand next แล้วเท่านั้นครับผม สำหรับเจ้า MOTOLINK เนี่ยมันก็คือ multifunction display ที่รวบรวมฟังก์ชันต่างๆ ที่สำคัญของตัวรถการแสดงผลต่างๆเนี่ยไว้ในตัวเดียว ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ถือว่าเป็นขนาดที่ กระทัดรัดเลยเมื่อแปะบนคอนโซลของรถ ที่สำคัญเลยนะครับ คือมันกันน้ำแน่นอนมีรับประกัน ท่านใดที่สนใจเนาะท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อตัวแทนจำหน่าย หรือสามารถ inbox มาได้ทางเพจ ecushop Official นะครับผมก็ราคา 2,500 บาท ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆ มีประกันติดตั้งได้ Honda Yamaha เกือบทุกรุ่นครับใช้คำว่าเกือบทุกรุ่น รุ่นที่ยังไม่มีที่กล่าวไปก็คือเดี๋ยวตามมาติดๆแน่นอนก็ติดตามรับชมสนใจก็ไปตามกันครับผม